มาแล้วครับกับ Hyundai Staria ครับ กับชุดพิมพ์นิยมของเราครับ สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ มาแล้วครับกับ Hyundai Staria ครับ กับชุดพิมพ์นิยมของเราครับ กับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Groundzero ในรุ่นยูเรเนียมครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีจากเยอรมันครับคู่หน้าครับและคู่หลังครับ Groundzero ในรุ่น Iridium Two Way ครับลำโพงสองทางติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ และแผ่น processor ของ Alpine ครับในรุ่น R600 ครับแผ่น8 Channel ที่มี processor ในตัวครับ และลึกสุดใจกับ sub box ของ Mercury T-Way ครับ มาพร้อมกับชุดแต่งเบาะ VIP ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับลำโพง Groundzero ยูเรเนียมที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำสารเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ Damp STP Good Balance ที่ประตูครับ หนาพิเศษ 3 มิลครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับติดตามไปชมกันต่อครับ ครับให้เราเข้า Alpine R600 ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับแผ่น8 Channel ที่มี processor ในตัวครับ พร้อมกับ sub box Mercury Keyway ครับ ติดตั้งสูตรพิเศษของทางร้านครับ โอเคครับ ตามไปชมกันต่อครับ ครับ นี่ก็ตำแหน่งติดหน้าจอ DRC ของ Alpine ครับ PXE R600 ครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับระบบ VIP ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับรถ Hyundai Staria คันนี้ครับ นี่ครับ เป็นเบาะหนังแท้เลยครับเหมือนสเปคโรงงานครับ เราสามารถปรับเบาะเอนนอนได้เลยครับนี่ครับเนี่ยฮะปรับเบาะไฟฟ้าได้6ทิศทางครับเนี่ยครับปรับรองน่องได้ครับนี่ครับที่รองน่องขึ้นมาแล้วครับ ถึงขนาดนอนได้เลยครับนี่ครับนี่ครับนะฮะปรับเอนนอนได้สุดๆเลยครับ แล้วยังมีระบบนวดนะครับนี่ฮะตรงกลางนี่ครับเป็นระบบนวดครับนี่ครับสั่นได้หมดเลยฮะหลาย step ครับ มีเป่าพัดลม เป่าเย็นครับ เป่าร้อนครับ แล้วก็มี charger USB ด้วยครับเนี่ยครับเนี่ยฮะสุดเจ๋งเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ สักครู่เดียว ครับ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ด้วยระบบคอมจูนครับ EQ มาถึง 31 band ครับ ผ่าน processor ของ Alpine PXE R600 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับ มาทดสอบพลังเสียงชุดนี้กันเลยครับ Bluetooth Streaming Mode ครับ ในรถ Hyundai Staria คันนี้ครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลครับ
红豆梅呀，红豆
โอ้โห
红，
เสียงกังวานใสครับ
红了山前，红了山后。红豆梅呀，红豆
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Groundzero ในรุ่นยูเรเนียมครับ
红了门前，红了窗口，那束红都为我鲜红，
ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ชัดจริงๆครับ
那串红都落在我手中。万绿丛
ตำแหน่งหน้าจอ DRC ครับ
中，我轻轻地问，
มีถึง 6 Memory Mode ครับ
可知 我期待了很久很久。问君
โอ้โห
知否？
เห็นภาพนักร้องมายืนตรงกลางครับ
问君知否？这里有天下最红的红豆。问君知否？问君知否？这里的情怀为你依旧。
โอเคครับเดี๋ยวไปฟังสักเพลงครับสักครู่เดียว โอเคครับ มาฟังกันสักเพลงครับ Bluetooth Streaming Mode ครับ โอ้ โอ้ มิติเสียงสุดยอดครับ
And one day a Prince Charming would come rescue you. You like romantic movies,
กองใบใหญ่ตกด้านหน้าเลยครับ
the way you felt when Romeo kissed Juliet.
เสียงนักร้องชัดเจนครับ
I can love you like that. I would make you my world. Move heaven and earth. If you were my girl, I would give you my heart. Be all
ชุดพิมพ์นิยมในรถ Hyundai Staria ครับ
everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. I can love you like that. I never make a promise I don't intend to keep. So when I say forever, forever's what I mean.
โอเคครับ ท่านที่สนใจตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ครับ ติดต่อมาที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ